นะฮะโดยภาพรวมในพม่าสหรัฐอเมริกาทำอะไรพม่าไม่ได้นะครับได้แต่คว่ำบาตรได้แต่โวยวายนะครับ สหรัฐเดินเกมนี้ทำไมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อพยายามที่จะขอเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างประชาชนพม่า กับฐานพม่า นะครับซึ่งเป็นหลักที่สหรัฐอเมริกาใช้มาตลอดประเทศมหาอำนาจใช้มาตลอดแต่ก็ตามรัสเซียให้การสนับสนุนพม่าอย่างเต็มสูบ หลังจากที่มีการยึดอำนาจมานะครับส่วนอินเดียก็ปิดพรมแดนไม่ให้มีการตั้งค่ายผู้ลี้ภัย มีรายงานว่ากะเหรี่ยงเริ่มทำการลี้ภัยเข้ามายังฝั่งไทยทางฝั่งไทยก็มีการเตรียมพร้อม ทางพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่ให้การสนับสนุนการทำการก่อการร้ายการยิงประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไทยก็ไม่ให้การสนับสนุน แต่ก็ตามไทยก็ขายอาหารลูกเดียวเพราะมันเป็นความขัดแย้งของพม่าไม่ใช่ความขัดแย้งของไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นนะโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นร้อนๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรือที่ไปขวางที่คลองสุเอซแล้วก็ประเด็นอื่นที่น่าสนใจไปสตาร์ทกันที่ปรากฏการณ์กัน ในเชิงปรากฏการณ์ปรากฏว่าเม็กซิโกนะครับปรับยอดการเสียชีวิตโควิด -19 เพิ่มขึ้น 60% พุ่งพรวด 3.2 แสนคนแซงขึ้นเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา เม็กซิโกนะครับเปิดเผยข้อมูลฉบับแก้ไขบ่งชี้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่มีต้นตอจากโควิด -19 นะครับสูงกว่าที่รายงานก่อนหน้านี้ถึง 60% ส่งผลทำให้ยอดพุ่งพรวดกลายเป็นชาติที่รับผลกระทบหนักที่สุด เป็นอันดับ 2 ของโลกในแง่ผู้เสียชีวิตสหรัฐอเมริกาก็ 400,000 กว่า เกือบ 500,000 เข้าไปแล้ว นะครับในขณะที่พบมือวางระเบิดฆ่าตัวตายโจมตีโบสถ์คริสต์ในอินโดนีเซีย เป็นนักศึกษาและสมาชิกฝักใฝ่กลุ่มไอซิสนะครับ เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายในโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่งนะครับในอินโดนีเซีย ลงมือโดยสมาชิก2คนของกลุ่มวัยรุ่นหัวรุนแรงฝักใฝ่อิสลามิสต์ นะครับซึ่งเคยก่อเหตุระเบิดเล่นงานโบสถ์อื่นๆก่อนหน้านี้ในนั้นก็รวมถึงเหตุโจมตีการนองเลือดฟิลิปปินส์ในปี 2019 นะครับจากการเปิดเผยของ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกาก็รับไม่ได้ ทหารพม่าปราบม็อบนองเลือด UN โวยไม่เว้นแม้กระทั่งเด็ก นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ไปฮะประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะยังคงคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่อง เรื่องกรณีของการนองเลือดนะครับผู้ชุมนุมประท้วงในพม่าระบุเหลืออดอย่างที่สุดหลังกองกำลังด้านความมั่นคงนะครับ สังหารประชาชนไม่ต่ำกว่า100คนในนั้นก็รวมถึงเด็ก7ขวบนะรวมอยู่ด้วยตอนนี้ก็ยอดตาย200กว่าแล้วนะครับ ในขณะที่มีรายงานว่าอาจจะมีการให้รางวัลโนเบลกับม็อบของพม่านะเพื่อที่จะยุให้พม่านั้น สู้กันมากขึ้น ในขณะที่ งานสบายรายได้จนเป็นเศรษฐีปรากฏว่าตำรวจหมู่บ้านเล็กๆในสหรัฐอเมริกาเตรียมรับเงินหลังเกษียณหลายสิบล้าน นะครับตำรวจนายหนึ่งในหมู่บ้านเซาท์แฮมป์ตันในนิวยอร์กซึ่งทำเงินเกือบ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีเตรียมรับเงินเกษียณ อายุกว่า 1.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 37 ล้านบาท ครั้งที่ปลดประจำการแล้วซึ่งผู้ที่แบกรับภาระไม่ใช่ใครที่ไหน คือบรรดาประชาชนนั่นเองนะครับเมื่อรวมค่าทำงานในวันหยุดสิทธิการเกษียณ นะครับอายุ สุขภาพนะครับผู้บัญชาการโทมัสคัมมิงผู้นำกองกำลังตำรวจ30 นายในเซาท์ แฮมป์ตันนะครับทางตะวันออกของ ไลส์ลองไอแลนด์นะครับมีรายได้ราว 442,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับราวประมาณ13ล้านบาทในปี 2020 อย่างไรก็ตามหากดูเฉพาะค่าจ้างของเขานะครับกินเงินเดือน 264,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีราว 8.2 ล้านบาท พบว่าจะมีมากกว่าเงินจำนวน 239,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 7.4 ล้านบาทนะครับของเดอะมอสเชผู้บัญชาการตำรวจ นิวยอร์กซึ่งผู้บัญชาการกองกำลังนิวยอร์กซิตี้ราวประมาณ 36,000 คนเสียอีก นะครับ ทั้งนี้นิวยอร์กซิตี้มีประชากรประมาณ 8 ล้านคน นะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณแค่ 3,000 คนเท่านั้น ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าหมู่บ้านนี้ใช้ปัจจัยการตัดสินเงินเดือนของผู้บัญชาการตำรวจแต่คดีอาชญากรรมในสถานที่ต่างๆของเซาท์แฮมป์ตันไม่ปรากฏเห็นเลย โดยเฉพาะหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ไม่มีการฆาตกรรมตั้งแต่ปี 2008 แถมปีที่แล้วยังเป็นปีที่เงียบเชียบอย่างที่สุด นะครับไม่ได้แจ้งมีเหตุฆาตกรรมข่มขืนขโมยหรือจู่โจมทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัส มีแต่คดี แม้แต่คดีเดียวตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามข้อมูลของฝ่ายบริหารยุติธรรมของอาญาของสหรัฐอเมริกามีการระบุว่า มีเหตุ ถูกขโมยรถ2คันลักทรัพย์1คดีและลักขโมยที่ปราศจากความรุนแรงอีก42คดี นะครับก็ปรากฏว่าเขาอายุ57ปีกำลังตั้งตาคอยแพ็กเกจเงินชดเชยซึ่งในนั้นเขาจะเป็นแรงจูงใจเกษียณอายุฮะ 86,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะเป็นค่าหยุดพิเศษ 31,000 ดอลลาร์สหรัฐโบนัสอีก 24,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการเข้าเวรกลางคืนยังไม่หมดแค่นั้นสุดท้ายเขายังตัดสินใจเกษียณชาวบ้านที่มีรายได้ 96,250 ดอลลาร์สหรัฐต่อครัวเรือนจำเป็นจะต้องจ่ายเงินให้เขา 1.24 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในสิทธิประโยชน์หลังการทำงานในนั้นประกอบไปด้วย 73,700 ดอลลาร์ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ จากสวัสดิการด้านสุขภาพและอีก 50,000 กับ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐในการสะสมค่าจ้างพิเศษที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายพิเศษสำหรับการลาประจำปีโอ้โหนะครับ เขามีรายงานอีกนะครับบอกว่า เขาเคยจัดจ้างบุตรชายของตัวเองเป็นตำรวจในปี 2019 แต่หลักจริยธรรมและจรรยาบรรณได้ห้ามการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวโอ้โหเป็นตำรวจนี่ก็รวยขนาดนี้เลย นะครับในสหรัฐอเมริกา เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับในโรงกลั่นน้ำมันในอินโดนีเซีย <coughs> นะครับเจ็บแล้ว5ราย ชาวบ้านอพยพหนีตายเกือบพันคนนะครับ รัฐวิสาหกิจนะน้ำมันเปอร์ตามีนานะครับของอินโดนีเซียกำลังพยายามควบคุมเหตุเพลิงไหม้โรงกลั่นน้ำมันบาโรงังนะครับในจังหวัดชวาตะวันตกเบื้องต้นพบผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย5คน และมีการอพยพชาวบ้าน950คน ที่อาศัยอยู่รอบๆโรงกลั่นแห่งนี้ออกไปยังสถานที่ปลอดภัย นะครับซึ่ง ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าได้สั่งปิดโรงงานแห่งนี้แล้วและอยู่ระหว่างการควบคุมการไหลน้ำมันเพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังจุดอื่นๆชาวบ้านบอกว่าแตกตื่นในยามดึก ได้ยินกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งจนแสบจมูกจากนั้นก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าสนั่นก่อนที่ท้องฟ้าค่อยๆกลายเป็นสีส้มอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นนะในอินโดนีเซียในขณะที่โสมแดง นะครับก็ชัด UN 2 มาตรฐาน นะครับถามชาติอื่นยิงขีปนาวุธไม่เห็นทำการตำหนิเลย เกาหลีเหนือ นะครับวิจารณ์นะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับว่าดำเนินการ2มาตรฐาน นะครับหลังจากที่คณะ กรรมการคว่ำบาตร UN ได้ออกมาติเตียนการยิงทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดของโสมแดงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกาหลีเหนือได้ทำการยิงขีปนาวุธทิ้งตัวของยุทธวิธีวิสัยใกล้รุ่นใหม่ออกทำการทดสอบตั้งแต่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา จนทำให้สหรัฐอเมริกาต้องร้องขอให้คณะกรรมการการคว่ำบาตร UNSC ต้องเปิดการประชุมด่วนซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการยิงขีปนาวุธเช่นกัน แต่กลับกลายว่ามีการเล่นงานเฉพาะเกาหลีเหนือเท่านั้น ในขณะที่หนุ่มฟิลิปปินส์นะแปลกๆฮะ เพิ่งรู้โดนมีด 4 นิ้วนะครับเสียบคาอกอยู่เป็นปี นะครับหนุ่มฟิลิปปินส์คนหนึ่งมักมีอาการเจ็บแปลบๆอยู่ที่หน้าอกในช่วงฤดูหนาวนะครับสุดท้ายก็เพิ่งมารู้ตัวตอนไปตรวจสุขภาพว่ามีมีดยาวประมาณ4 นิ้ว เสียบคาอยู่ในช่องอกนานเป็นปีแล้ว นะครับเขาชื่อเคน ไรโตเมาวัย 25 ปีนะครับไปตรวจสุขภาพและเอ็กซเรย์เพื่อสมัครเข้า ทำงานในเหมืองแห่งหนึ่งแต่ก็ต้องเสียวสันหลังว่าเมื่อแพทย์บอกว่าวัตถุประหลาดคล้ายมีดปักอยู่ในหน้าอกใกล้ๆกับปอดของเขาเอง นะครับเขาให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุท้องถิ่นบอกว่าเคยรู้สึกเจ็บหน้าอกเป็นบางครั้งโดยเฉพาะในช่วงเวลาหน้าหนาวแต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ หนุ่มรายนี้บอกกับแพทย์ว่าเคยถูกแก๊งวัยรุ่นใช้มีดแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายหมอก็ช่วยชีวิตไว้ได้ นะครับและตนเข้าใจมาตลอดว่าหมอคงตรวจละเอียดถี่ถ้วนดีแล้วจึงอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลอย่างไรก็ตามเขายืนยันว่าไม่คิดฟ้องร้องเอาผิดแพทย์คนดังกล่าวแถมยังปฏิเสธที่จะเอ่ยชื่อเพื่อไม่ให้คุณหมอต้องเดือดร้อนสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือผ่าตัดเอามีดออกจากร่างกายเพื่อสมัครทำงานในเหมือง ได้ก็เท่านั้นเองก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เหตุการณ์เหยียดเชื้อชาติหญิงชาวเอเชีย โดนชกหน้าอีกนะครับตะโกนเหยียดเชื้อชาติที่สถานีรถไฟใน นิวยอร์กเป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะครับหญิงชาวเอเชียคนหนึ่งถูกเหยียดผิวชกหน้าพร้อมสำรอกถ้อยคำนะครับเหยียดหยาม เชื้อชาติระหว่างที่เธออยู่หน้าสถานี รถไฟใต้ดินแห่งหนึ่งนะครับในเมืองแมนฮัตตันจากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งที่ผ่านมามีการชุมนุมไป 60 เมืองนะครับในสหรัฐอเมริกา เรื่องของปัญหาเชื้อชาตินะครับในพม่าปรากฏว่าสื่อนอกนะครับก็มีการรายงานการโจมตีทางอากาศอย่างหนัก ชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงจำนวน 3,000 คนหนีตายทะลักเข้าประเทศไทย รอยเตอร์กับ AP รายงานว่าชนกลุ่มน้อยชาวกะเหรี่ยงประมาณ 3,000 คนที่อาศัยอยู่ใกล้ชายแดนไทย ไหลทะลักเข้าบริเวณพรมแดนจ้าระวัน หลังกองกำลังพม่าใช้กำลังโจมตีทางอากาศนะครับที่ตั้งกลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยงแถบแม่น้ำสารวินนะซึ่งที่ผ่านมาก็ เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นระหว่างกองกำลังชนกลุ่มน้อยนะครับ เรือยักษ์ นะครับที่ปรากฏว่าไปติดที่คลองสุเอตปรากฏว่าตอนนี้ทำเศรษฐกิจนะครับเสียหายเกือบ1 ล้าน 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันเลยทีเดียวนะครับโอ้ละพ่อซอเป็นความผิดพลาดของมนุษย์นะครับเรือสินค้ารายใหญ่ที่คงติดอยู่ที่คลองสุเอซตอนนี้ก็เริ่มลอยลำได้แล้วเริ่มขยับได้แล้วฮะก่อเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจไปแล้วราวประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ จากการทำให้คลองแห่งนี้กลายเป็นอัมพาตเรือสินค้าลอยลำจอดยาวรอให้ขนส่งเส้นทางส่วนทางเจ้าที่อียิปต์ชี้ว่าต้นตอของการเกยตื้นครั้งนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ ไม่ใช่พายุลมแรงอย่างที่มีการสันนิษฐานในเบื้องต้น นะครับซึ่งก็ จากการประเมินเศรษฐกิจคำนวณความเสียหายของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก นะครับพบว่าวิกฤตครั้งนี้อาจก่อความเสียหายราวประมาณ 9,600 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐต่อวันเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากเหล่าเรือสินค้าที่มุ่งหน้าไปยังยุโรปและเอเชียต้อง หยุดจอดนิ่งฮะว่าเป็นตรงกลางพอดีเลย นะครับในขณะที่เรือที่ขวางที่คลองสุเอซปรากฏว่ากลับมาลอยลำได้สำเร็จ แล้วก็เริ่มเข้าสู่การเดินทาง เรือสินค้าขนาดยักษ์ที่เกยตื้นขวางที่คลองสุเอซนานประมาณ1สัปดาห์กลับมาลอยลำได้สำเร็จ เกือบ 100% นะครับและเริ่มเดินเรือ ด้วยเครื่องยนต์อีกครั้งทำให้มีความหวังในเส้นทางการเดินเรือครั้งสำคัญนะครับที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกลับมาเปิดสู่การสัญจรตามปกตินะครับ บริษัทซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบออกมาแถลงทาง Twitter ว่าเรือ Evergreen Way นะครับความยาว 400 เมตรกลับมาลอยลำได้บางส่วนตั้งแต่ 4:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจเช็คแล้วก็เริ่มเดินเรือ หลังจากมีความพยายามขุดรอกทรายตลอด ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมกู้เรือจากองค์การคลองสุเอซทีมงานจากบริษัทนะครับของเนเธอร์แลนด์ก็ได้เริ่มใช้เรือลากจูง10 ลำฮะดึงเรือจากส่วนหัว นะครับท้ายตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุด SCA ยืนยันว่าเรือ Evergreen ได้ถูก ดึงออกมาจากแนวขนาน ลำคลองเป็นที่เรียบร้อยและทีมกู้ภัยได้เริ่มปฏิบัติการลากจูงเรือครั้งนี้ในกระแสน้ำหลังกระแสน้ำดีขึ้น โดยคาดว่าจะสามารถเปิดคลองสุเอซให้ดำเนินการสัญจรได้ตามปกตินะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับใน ทั่วโลก ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องคลองสุเอซเนี่ยก็ปรากฏว่าส่งผลกระทบยังประเทศไทยด้วย นะครับเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบว่าเรือสินค้าที่จะเดินทางเข้ามาก็ปรากฏว่า เป็นผลกระทบที่ใหญ่หลวงในเรื่องของพม่านะครับในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ได้แต่คว่ำบาตรได้แต่บอยคอต แต่ก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรกับพม่าได้นะครับเรื่องของเกาหลีเหนือออกมาโวยวายบอกว่าการยิงขีปนาวุธของเขาเนี่ย นะถูกเล่นงานจาก องค์การสหประชาชาติในขณะที่ประเทศอื่นโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเคยยิงขีปนาวุธไปแล้วแต่ไม่มีการคว่ำบาตรใดๆ ในเชิงงานสังเคราะห์ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเริ่มขึ้น อีกครั้งหลัง 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นะครับนั่นหมายว่าในเชิงสถิติเนี่ยลากยาวไปประมาณ 45 วัน นะครับสถานการณ์ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงก็จะเกิดขึ้น นะครับและไม่ใช่เกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งฮะจะเกิดขึ้นใกล้เคียงกันสลับไปมาในช่วงระหว่างเนี่ย 4-5 ประการในเชิงสถิติ นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงฮะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ดาวศุกร์ดาว5นะดาวศุกร์ดาว5นั้นหมายความว่า สถานการณ์โดยรวมนักปราชญ์นักคิดจะมีบทบาทมากขึ้นในเกมการเมืองแบบนี้ นะครับในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองในเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้ก็เริ่มผงกหัวที่ดีขึ้นแต่เรื่องแปลกๆฮะเรื่องของรายได้เศรษฐีนะครับเป็นมหาเศรษฐีก็ว่าได้นะเป็นตำรวจ ที่เตรียมเงินหลายสิบล้านเนี่ยนะที่จะรับเงินหลังเกษียณนี่ ก็จริงๆแล้วก็ในเมืองเขาก็ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าเป็นเงินเกษียณที่มีค่ามหาศาลมาก นะก็ถือว่าอู้ฟู่ทีเดียวยิ่งกว่าถูกรางวัลที่1นะครับตอนนี้ นะฮะโดยภาพรวมในพม่าสหรัฐอเมริกาทำอะไรพม่าไม่ได้นะครับได้แต่คว่ำบาตรได้แต่โวยวายนะครับ สหรัฐเดินเกมนี้ทำไมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อพยายามที่จะขอเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างประชาชนพม่า กับฐานพม่า นะครับซึ่งเป็นหลักที่สหรัฐอเมริกาใช้มาตลอดประเทศมหาอำนาจใช้มาตลอดแต่ก็ตามรัสเซียให้การสนับสนุนพม่าอย่างเต็มสูบ หลังจากที่มีการยึดอำนาจมานะครับส่วนอินเดียก็ปิดพรมแดนนะไม่ให้มีการตั้งค่ายผู้ลี้ภัย มีรายงานว่ากะเหรี่ยงฮะเริ่มทำการลี้ภัยเข้ามายังฝั่งไทยทางฝั่งไทยก็มีการเตรียมพร้อม ทางพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีฮะก็ยืนยันว่าไม่ให้การสนับสนุนการทำการก่อการร้ายการยิงประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไทยก็ไม่ให้การสนับสนุน แต่ก็ตามไทยก็ขายอาหารลูกเดียวเพราะมันเป็นความขัดแย้งของพม่าไม่ใช่ความขัดแย้งของไทยไทยก็คงจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องของความขัดแย้งในพม่าหลักนี้เรียกว่าอะไร balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช